บรรยากาศนะฮะหลังจากที่อาหารเช้าเรียบร้อยแล้วก็ นะฮะ สำรวจบรรยากาศนี่ฮะจะเป็นห้องเป็นชั้นนี่คือด้านในนะครับทุกคน ด้านใน จะเป็นรีสอร์ทหลังๆอยู่ด้านใน ริมแม่น้ำเลยแล้วก็เห็นทิวทัศน์สะพานข้ามแม่น้ำแคว เดี๋ยวเราจะ ให้เห็นบรรยากาศธรรมชาติในนี้นะครับนี่ฮะ เป็นบ้านนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยทุกคนสังเกตจากที่มารับประทานอาหารเช้านะครับ นี่ฮะ ร่มรื่นนะครับ มีความเป็นส่วนตัวเป็นหลังๆแบบนี้แต่ด้านหน้าก็จะเป็นแนวโมเดิร์นโรงแรม แบบยุคใหม่มีสระว่ายน้ำ สองสระเลยนะสระด้านนอกกับด้านใน นี่ฮะ ก็มีการขยับขยายเพิ่มเติมบ้าง รีโนเวทบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ สวยมากเลยทุกคน ร่มรื่น ต้นพลับพลึง พลับพลึงแมลงมุมจะสีขาว อันนี้มะเฟือง สวยนะ มันจะออกลูก นะฮะ มีจักรยานบริการสำหรับใครที่สนใจจะปั่นไปสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือว่าแถวนี้ดอกสาระเยอะมากทุกคน นี่ฮะสระว่ายน้ำด้านในนะฮะ นี่จะเป็น reception ติดต่อทัวร์ได้หลังสั่งอาหารได้อีกตรงใจกลาง มีสระว่ายน้ำด้านในด้านนอกจะเป็นที่พัก อีกสระหนึ่งนะฮะทุกคนเดี๋ยวมาดู เผื่อใครสนใจจะไปเที่ยว เนี่ยไปไทรโยคน้อย ช่องเขาไฟ Hellfire Pass นะครับ ก็จะมี ถ้ำกระแชสะพาน ข้ามแม่น้ำแควจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเดินไปแล้วก็น้ำตกเอราวัณสวยมาก มีรถเหมานะฮะรถสีส้ม นี่จะเป็น นี่พี่ก็จะรดน้ำ จะรดน้ำ นะฮะ นี่เป็นถ้าเป็นเส้นจะเป็นเส้นทางอย่างเงี้ยฮะไป ไทรโยคน้อย นี่ก็คือเป็นธารน้ำร้อนด้วยนะลูก เป็นแบบน้ำร้อน ใครจะไปดูช้าง เอราวัณถ้ำกระแช นะฮะติดต่อนี้ได้เลยซาฟารีก็มีครับทุกคน เป็นซาฟารีพาร์ค นะฮะจะมียีราฟเยอะเลยทุกคน หรือใครจะเหมาเรือสอง เรือหางยาว นะครับ นี่เป็นแบบแนวครึ่งวันนะฮะ ต้นไม้ยักษ์จามจุรียักษ์อ๋อมีดำเนินสะดวกด้วยทุกคนนี่ฮะ ไม่ไกลเพราะที่นี่จะเป็นรอยต่อของติดกับบ้านโป่งทุกคน นะฮะ ที่ต้นจิกครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินกลับห้อง จริงๆแล้วเนี่ย มาที่นี่เนี่ยแทบจะไม่อยากไปไหนไกลเหมือนกันนะอยู่ในโรงแรมพักในโรงแรมมีความสุขแล้วก็ดื่มด่ำกับความสวยความเขาเรียกว่า โรงแรมหรูอ่ะ นะครับ ก็นอนสบายๆที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควจำลองทุกคน นะ จริงๆอ่ะวันนี้วางแผนเอาไว้ว่าจะไปหาดทรายชุกโดนซึ่งเป็นชายหาดน้ำจืดของที่นี่ก็เขาจะเปิดเที่ยงถึง4 ทุ่มเลยเนาะมีร้านอาหารมีนั่งเล่นน้ำกันเหมือนเป็นชายทะเลน้ำจืด ที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งแล้วก็ไม่ไกลนะอยู่จาก ในตัวเมืองไป ไม่กี่ร้อยเมตรทุกคนแล้วก็ที่น่าไปคือสกายวอล์กซึ่งเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่แหล่งเช็คอินที่ดังมากนะฮะเข้าฟรีแต่อาจจะต้องแบบมีค่าบริการรองเท้าให้เปลี่ยนนะฮะ60 บาทต่อท่าน นะฮะก็จะเป็นสกายวอล์กตรงไม่ไกลจากร้านอาหารเช้าที่สบายจิตนะฮะตรงนั้นจะมีแล้วก็แถวแถวสุสานพันธมิตรก็จะผ่าน ตรงนั้นด้วยถ้าเกิดใครไปสกายวอล์กก็จะไปวัดเหนือซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระสังฆราชเคยประทับใช่ไหมฮะคือวัดเหนือแถววัดถาวรวรารามอะฮะ พูดไปก็อาจจะจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือ มาที่นี่สะพานข้ามแม่น้ำแควก็ต้องนึกถึง อะไรฮะ Riverkwai bridge resort ชื่อตรงตัวมากๆเลย ก็คือ Riverkwai bridge ก็คือสะพานแม่น้ำแคว รีสอร์ท นี่ฮะด้านหน้าถนนเดี๋ยวซ้ายเดินไป 200-300 เมตรก็ถึงสะพานเลยครับทุกคน อันนี้โซนที่เราพักนะฮะ ถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งคนด้านหน้า แบบสดๆบทไม่ต้องตัดต่อเลยทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวเดินเข้าห้อง นี่ฮะ นี่ครับทุกคน นี่นะฮะ ห้องเราเข้าทางนี้ได้แต่เรามาพาชมสระว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเสน่ห์ของที่นี่ นะครับ นี่ฮะ ตอนเย็นๆใครจะเล่นน้ำ แสงสวยๆนั่งคุยกันมากันเป็นหมู่คณะนะฮะ สวยงามมาก นี่ฮะ ร่มรื่น จนไม่อยากไปไหนเลยทุกคน ใช่ไหมฮะ แต่เราบอกต่อว่าจากโรงแรมที่รีสอร์ทที่เนี่ยสามารถไปได้ทุกที่เลยไปน้ำตกไกลๆก็มีรถรับเหมาหรือรถส่วนตัวก็ตามสะดวกนะครับ หรือจะยืมจักรยานของที่นี่ ปั่น นะครับ ชมเมืองในรอบๆแถวๆนี้นะฮะ ก็ไม่ไกลจากสุสานพันธมิตรก็น่าสนนะน่าจะออกเดินทางจากโรงแรมตรงนี้ปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปสุสานพันธมิตรให้เต็มตัวเลยหมายความว่าได้ถ่าย ใน ชอบต้นไม้อะฮะต้นไม้ที่อยู่ในสุสานนะฮะเขาจะแบบไม่น่ากลัวจะมีความต้นไม้ต้นเล็กๆสวยๆเราอาจจะได้มุมมองที่น่าสนใจเนาะอ่ะเราเข้าห้องก่อน ทุกคน นี่เราถึงห้องแล้วนะครับด้านใน ดูสิทุกคนเลิศไหม ร่องรอยแห่งความสุขนอนสบายมากเลิศที่สุดนะฮะ มีอุปกรณ์ครบครันสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเรามาตั้งหลักกันลบ memory นะครับชาร์จแบตเตอรี่กันทุกคน